อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขความเมตตาจากอัลลอฮ์ทรงมีแด่นักเรียนทุกคนนะคะ ในวันนี้เรากลับมาเจอกันในรายวิชาศาสนาอิสลาม สัปดาห์ก่อนเราได้เรียนรู้ลำดับชีวิตของท่านนาบีไปแล้ว ในสัปดาห์นี้เรายังคงอยู่ในชีวประวัติของท่านนาบีมุฮัมมัดอยู่นะคะ แต่ในวันนี้เราจะมาร่วมกันเรียนรู้ถึงกลยุทธ์ในการแก้ไขปัญหาการเมืองการปกครองในยุคสมัยของท่านนาบีมุฮัมมัดกันค่ะ เป็นที่ทราบกันดีว่าก่อนที่ท่านนบีมุฮัมมัดจะทำหน้าที่เป็นศาสนทูตนำสารจากพระเจ้ามายังมนุษย์ ณ ตอนนั้นมีหัวหน้าชนเผ่าอาหรับในเมืองมักกะห์ได้ร่วมกันซ่อมแซมกะบะห์ ซึ่งแน่นอนว่าตอนนั้นกะบะห์เป็นจุดศูนย์กลางทางด้านศาสนาของชาวอาหรับ เมื่อมีการชำรุดผู้คนก็จะต้องทำการซ่อมแซม และเมื่อการซ่อมแซมใกล้สิ้นสุดลงนะคะ เหลือเพียงการเอาหินดำไปติดตั้งไว้ที่เดิมของอาคารกะบะห์ หัวหน้าชนเผ่าอาหรับเกิดความขัดแย้งกันว่าใครจะเป็นผู้ที่จะเอาหินดำไปติดตั้งเอาไว้ ซึ่งแน่นอนว่าการเอาหินดำไปติดตั้งเป็นงานที่ชาวอาหรับถือว่ามีเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะคะ หัวหน้าเผ่าต่างๆ ต่างคนก็ต่างที่จะอยากได้รับเกียรตินี้นะคะ จนถึงขั้นที่ไม่มีใครยอมใครและคิดที่จะต่อสู้กันเพื่อที่จะได้รับหน้าที่นี้เลยนะคะ จนในที่สุดผู้อาวุโสจากทั้งสองฝ่าย ยังไม่สามารถที่จะหาข้อตกลงกันได้นะคะ ซึ่งพอหาข้อตกลงกันไม่ได้ อาจจะนำไปสู่การสูญเสียเลือด นั่นก็คือนำไปสู่การต่อสู้กันขึ้นมานะคะ จึงได้มีการทำข้อตกลงกันว่า หากใครนะคะที่เข้ามาในกะบะห์เป็นคนแรกในวันพรุ่งนี้ เขาผู้นั้นจะเป็นผู้ตัดสินว่าใครที่จะเป็นผู้นำหินดำไปติดตั้งไว้ที่เดิม เช้าวันรุ่งขึ้น มุฮัมมัดเป็นคนแรกที่เข้าไปยังสถานที่นั้น ทั้งสองจึงได้ขอให้มุฮัมมัดตัดสินเรื่องนี้ เมื่อมุฮัมมัดได้ฟังเรื่องราวของทั้งสอง มุฮัมมัดจึงขอผ้าผืนหนึ่งมาปูไว้บนพื้น จากนั้นก็เอาหินดำที่เป็นปัญหามาวางไว้บนผ้า และเรียกหัวหน้าเผ่าต่างๆ มาจับชายผ้า และยกหินดำขึ้นพร้อมๆกัน ให้พวกเขาเอาหินดำไปตั้งไว้ที่เดิม ปัญหานี้จึงได้ยุติลง ซึ่งในการแก้ปัญหาในครั้งนี้ของท่านนาบี สร้างความประทับใจให้กับชาวมักกะห์ณขณะนั้นมาก และคาดหวังว่าในอนาคตต่อไปเนี่ยท่านนบีจะกลายเป็นหัวหน้าคนหนึ่งของชาวมักกะห์เลย แต่เมื่อท่านนบีอายุได้ สี่สิบ ปี อัลลอฮ์ก็ได้ทรงแต่งตั้งให้ท่านนบี เป็นนบีของอัลลอฮ์ ซึ่งการที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกแต่งตั้งเป็นนบี และนำหลักคำสอน อิสลามว่าให้เชื่อมั่นต่ออัลลอฮ์เท่านั้นมาเผยแผ่สู่ผู้คนในมักกะห์ ตอนนั้นผู้คนไม่พอใจแล้วก็เกิดการต่อต้านกับท่านนบีเป็นอย่างมาก จนถึงขั้นที่จะสังหารท่านนบี จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ท่านนบีต้องอพยพจากมักกะห์ไปสู่เมืองยัสริบหรือ เราเรียกว่าเมืองมาดีนะห์ในปัจจุบัน ซึ่งแน่นอนว่าเมืองยัสริบหรือว่าเมืองมาดีนะห์เป็นเมืองที่มีความขัดแย้งกันมาอย่างยาวนานระหว่างสองเผ่าใหญ่ที่มีการแย่งชิงตำแหน่งผู้ปกครองและก็เกิดความขัดแย้งที่ยังหาความยุติไม่ได้นะคะ ต่างฝ่ายต่างที่จะไม่ยอมกัน ในขณะเดียวกัน ชาวยิวอีกสามเผ่าที่อาศัยอยู่ในเมืองยัสริบหรือในเมืองมาดีนะห์เนี่ยก็เกิดความขัดแย้งกันเองด้วย เมื่อเกิดความขัดแย้งขึ้นและถึงขั้นที่ต้องใช้กำลังนะคะ ชาวยิวก็จะมาขอความช่วยเหลือจากชาวเผ่าอาหรับ เพื่อมาช่วยรบนะคะ ในทำนองเดียวกันเมื่อชาวอาหรับนะคะ เกิดความขัดแย้งกันจนถึงขั้นที่จะต้องสู้รบกันนะคะ ชาวอาหรับก็จะต้องไปขอความช่วยเหลือจากชาวยิวเพื่อมาช่วยตน ซึ่งความขัดแย้งที่มีมาอย่างยาวนานเนี่ยค่ะ จึงได้ยุติลงเมื่อสองชนเผ่านะคะ ได้มาทำฮัจญ์ที่นครมักกะห์และก็ได้พบกับท่านนาบี ซึ่ง ทั้งสองชนเผ่านี้ค่ะ เกิดความประทับใจในบุคลิกภาพแล้วก็คำสอนของท่านนาบีนะคะ ทั้งสองเนี่ยจึงได้เชิญชวนท่านนาบีนะคะ ไปเป็นผู้ปกครอง ของตนที่เมืองยัสริบนั่นก็คือเชิญชวนให้ท่านนาบีเนี่ยอพยพไปสู่นครมาดีนะห์ ซึ่งตอนนั้นท่านนบีก็ไม่ได้อพยพไปเลยนะคะ แต่ท่านนบีก็ยังคง รอความ แน่ใจนะคะ ด้วยกับการที่อัลลอฮ์จะต้องประทานวะฮยูลงมาว่าให้ท่านนบีอพยพก่อน ท่านนบีจึงได้อพยพไปที่นั่นนะคะ แน่นอนว่าก่อนที่จะมีการอพยพมันจะต้องมีการให้สัตยาบันนะคะ มีการให้สัญญากันก่อนนะคะ ซึ่งการให้สัตยาบันครั้งนี้เราเรียกว่าอัลอากอบะห์ โดยจะมีการให้สัตยาบันครั้งที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือปีที่สิบสองของการเป็นนบีของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะคะ โดยณตอนนั้นมีชาวมะดีนะห์สิบสองคนเข้ามาพบกับท่านนบีเพื่อให้สัตยาบันนะคะ โดยในการให้สัตยาบันในครั้งนี้ มีความว่าจะเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์เพียงองค์เดียวเท่านั้น และในปีที่สิบสามก็มีการให้ สัตยาบัน อีกนะคะ ชาวมะดีนะห์เจ็ดสิบห้าคนก็ได้เข้ามาพบท่านนบีและก็ได้ให้สัญญากับท่านนบีว่าหากว่าท่านนบีอพยพไปสู่นครมาดีนะห์เนี่ย พวกเขาจะทำการสนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือท่านนบีพร้อมกับเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ ท่านนบีนะคะ เมื่อได้รับวะฮยูจากอัลลอฮ์ให้อพยพจากนครมักกะห์ไปสู่นครมาดีนะห์นะคะ ท่านนบีเนี่ยจึงได้ทำการอพยพ ไปนะคะ ในการอพยพก็มีท่านอบูบักรนะคะ ร่วมเดินทางในการอพยพไปด้วยนะคะ ซึ่งอุปสรรคต่างๆในการอพยพนั้นมีมากมายนะคะ ไม่ ไม่ว่าจะเป็นชนเผ่าที่มักกะห์นะคะ จ้างผู้คนนะคะ มาที่จะทำการสังหารท่านนบีนะคะ แต่สุดท้ายนะคะ อัลลอฮ์ก็ทรงปกป้องท่านนบี ให้ท่านนบีนะคะ อพยพไปสู่นครมะดีนะห์ได้อย่างปลอดภัยนะคะ เมื่อท่านไปถึงตำบลกูบะห์นะคะ ท่านได้สร้างมัสยิดหลังแรก นั่นก็คือมัสยิดกูบะห์ขึ้นนะคะ และท่านก็ได้เข้าไป ทำการละหมาดวันศุกร์ และมีการอ่านคุตบะห์นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นการละหมาดวันศุกร์ครั้งแรกของอิสลามนะคะ และเมื่อท่านเข้าไปถึงนะคะ ท่านได้สร้างความรักและก็ความเป็นพี่น้องระหว่างผู้ศรัทธานะคะ ซึ่งเราจะเรียกว่าชาวมุฮายิรีน มุฮายิรีนก็คือผู้ที่อพยพ นั่นก็คือหมายถึงคนที่อพยพจากนครมักกะห์มาสู่นครมะดีนะห์กับชาวอังซอร เราเรียกว่าผู้ที่ให้ความช่วยเหลือ คือผู้ที่มีถิ่นฐานอยู่ที่นครมาดีนะห์อยู่แล้วนะคะ พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือกับผู้ที่อพยพเข้ามาใหม่นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าการอพยพของท่านนบีนะคะ มีความสำคัญมากในประวัติศาสตร์อิสลามนะคะ เมื่อท่านอุมัร อิบนุอัลคอตตอบนะคะ ซึ่งเป็นคอลิฟะห์หรือเป็นผู้นำคนที่สองหลังจากที่ท่านนบีได้เสียชีวิตลงนะคะ ท่านอุมัรก็ได้นับการอพยพของท่านนบีนะคะ ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของศักราชอิสลาม เรียกว่าฮิจเราะห์ศักราชนะคะ เมื่อท่านนะคะอพยพไปถึงเมืองมาดีนะห์นะคะท่านรู้ดีนะคะว่าชาวอาหรับในเมืองมาดีนะห์เนี่ยอาจจะมีบางคนนะคะที่ไม่พึงพอใจนะคะที่ท่านเนี่ย อพยพเข้ามาสู่นครมาดีนะห์ และท่านยังได้เป็นผู้ปกครองอีกนะคะท่านเนี่ยจึงได้เรียกชาวเมืองนะคะที่อยู่ในเมืองยัสริบหรือว่าเมืองมาดีนะห์เนี่ยทั้งหมดนะคะประกอบไปด้วยชาวอาหรับที่เป็นมุสลิมและก็ไม่ใช่มุสลิมนะคะและชาวยิวหรือเผ่ายิวต่างๆนะคะมาร่วมกันทำสัญญาประชาคมร่วมกันนะคะ ซึ่งในการทำสัญญาร่วมกันครั้งนี้นะคะถือว่าเป็นรัฐธรรมนูญขั้นต้นของอิสลามเลยนะคะโดยที่ว่าถือว่าเป็นการที่ท่านนบีนะคะได้เริ่มการปกครองการเมืองขึ้นมานะคะให้เห็นอย่างชัดเจนนะคะเนื่องด้วยกับตอนที่ท่านนบีอยู่ในนครมักกะเนี่ยท่านยังไม่มีโอกาสที่จะทำการปกครองหรือทำการ ปฏิรูปการเมืองการปกครองในตอนนั้นนะคะเพราะว่าตอนที่ท่านนบีอยู่ที่นครมักกะเนี่ยท่านจะเน้นหนักในเรื่องของการเผยแผ่ศาสนาให้ผู้คนเนี่ยกลับ มาเชื่อมั่นหรือศรัทธาต่ออัลลอฮ์นะคะ โดยที่ว่าในสัญญานี้นะคะมีเนื้อหาดังนี้ หนึ่ง ยัสริบนะคะหรือเมืองมาดีนะห์เป็นเมืองของทุกชนเผ่าที่อาศัยอยู่นะคะดังนั้นทุกชนเผ่าต้องช่วยกันแล้วก็ปกป้องกันเมื่อมีการรุกรานจากบุคคลภายนอกนะคะสองนะคะทุกเผ่าจะต้องเชื่อฟังท่านนาบีนะคะในฐานะผู้ปกครองไม่ใช่ในฐานะที่ท่านนาบีเป็นนบีนะคะ สาม ทุกคนในเมืองมาดีนะห์นะคะมีสิทธิและเสรีภาพในการนับถือศาสนาของตนนะคะท่านนบีไม่ได้ไป กดขี่หรือบังคับให้คนที่นับถือศาสนาต่างจากท่านนะคะจะต้องนับถือศาสนาอิสลามเท่านั้นนะคะแต่ท่านให้สิทธิและเสรีภาพในการนับถือศาสนานะคะ สี่นะคะเมื่อเกิดกรณีพิพาทในหมู่ชาวยิว นบีมุฮัมมัดจะเป็นผู้ตัดสินตามคัมภีร์ของชาวยิวนะคะถ้าเป็นกรณีของมุสลิมก็จะตัดสิน ตามหลักคำสอนของอิสลาม ห้านะคะหากเกิดการสู้รบกับศัตรูที่มารุกราน ของคนในเผ่าใดและได้รับการบาดเจ็บล้มตายหรือถูกจับเป็นเชลยนะคะสมาชิกของแต่ละเผ่าเนี่ยจะต้องร่วมกันหาทางช่วยเหลือหรือว่าบรรเทาความเดือดร้อนนั่นเองค่ะ แน่นอนว่าการทำสัญญา ครั้งนี้นะคะทำให้เมืองยัสริบหรือว่าเมืองมาดีนะเนี่ยเริ่มเป็นบึกแผ่นขึ้นมานะคะมีความมั่นคงนะคะ ต่อมาจึงกลายเป็นรัฐอิสลามแห่งแรกบนแผ่นดินนะคะ ซึ่งเมืองยัสริบเนี่ย จึงกลายเป็นเมืองหลวงของอิสลามที่มีชื่อว่าเมืองมาดีนะห์นะคะบทสรุปในเรื่องของการเมืองการปกครองในยุคของท่านนบีนะคะแน่นอนว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะคะมีการทำสัญญาระหว่างชาวมุฮาญิรีนและชาวอังซอร ของผู้คนในนครมาดีนะห์นะคะและท่านนะคะยังให้เสรีภาพในการนับถือศาสนาในการครอบครองทรัพย์สินท่านไม่ได้ไปจำกัดนะคะว่าผู้คนจะต้องนับถือศาสนาเหมือนตัวท่านนะคะตรงนี้นี่เองที่แสดงให้เห็นถึงความมีมนุษยธรรมหรือความยุติธรรมทางสังคมนะคะและก็แสดงถึงการที่มีความร่วมมือกันเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดของสังคมโดยรวมนะคะโดยที่ไม่ได้ ยึดแค่สังคมของมุสลิมเท่านั้นนะคะ ค่ะสำหรับในวันนี้บทเรียนของเราก็จบลงแล้วนะคะครูฝากฮะดีษหนึ่งของท่านนบีหรือคำพูดหนึ่งของท่านนบีนะคะในขณะที่ท่านนบีเนี่ยทำการอพยพนะคะซึ่งณตอนนั้นท่านนบีและท่านอบูบักรนะคะถูกไล่ล่าใช่ไหมคะซึ่งท่านนบีและท่านอบูบักรได้ไปหลบอยู่ในถ้ำนะคะ ท่านอบูบักรเนี่ยเกิดความกลัวมากๆเลยนะคะกลัวว่าศัตรูเนี่ยจะตามหาท่านนบีและก็ท่านอบูบักรได้นะคะณตอนนั้นนะคะ ท่านนบีจึงได้กล่าวกับท่านอบูบักรว่านี่อบูบักรเจ้าคิดว่ามีเพียงเราสองคนกระนั้นหรือพึงรู้เถิดว่าเรามีอัลลอฮ์เป็นที่สามนะคะ จากหะดีษนี้นะคะถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีอย่างยิ่งเลยนะคะที่เป็นการยืนยันถึงความเชื่อมั่นในการช่วยเหลือของอัลลอฮ์นะคะสำหรับในวันนี้ครูก็ขอจบลงด้วยกับคำว่าวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์